เคยรู้สึกไหมครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมีเรื่องให้ทำเต็มไปหมดเลย เหมือนแบบงานมันถาโถมเข้ามาจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดี ตั้งตัวไม่ทันเลย
อืม ใช่ค่ะ เป็นความรู้สึกที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยนะคะ
แต่รู้ไหมครับว่ามีคนคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เขาจัดการเรื่องพวกนี้ได้เก่งมากๆเลย คือดไวท์ ดี ไอเซนฮาวเวอร์นะครับ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ
อ๋อ ท่านที่เป็นแม่ทัพใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ท่านรับผิดชอบเรื่องใหญ่ ๆ เยอะมาก แต่ก็ยังเอาอยู่หมด ท่านเคยพูดประโยคที่น่าสนใจไว้นะครับ ประมาณว่าการตัดสินใจที่เร่งด่วนที่สุด ไม่ค่อยใช่เรื่องที่สำคัญที่สุด
โอ้โห คำนี้คมมากเลยค่ะ
ครับผม วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเครื่องมืออันหนึ่งที่เหมือนพัฒนามาจากแนวคิดของท่านนี่แหละครับ เรียกว่า Eisenhower Matrix โดยเราจะอ้างอิงจากหนังสือ The Decision Book นะครับ มาดูกันว่าหลักการนี้จะช่วยเราจัดระเบียบชีวิตจัดการงานได้ดีขึ้นยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆ หัวใจหลักของ Eisenhower Matrix เนี่ยนะคะ มันเรียบง่ายมากๆ เลย คือมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเหมือนกับตั้งสติก่อน แล้วก็แยกแยะงานต่างๆ ออกจากกัน แยกให้ออกระหว่างสิ่งที่สำคัญจริง ๆ คือสิ่งที่มันส่งผลต่อเป้าหมายระยะยาวของเรา กับสิ่งที่มันแค่เร่งด่วนนะคะ ซึ่งไอ้ความเร่งด่วนเนี่ยมันมักจะมาจากข้างนอก เป็นแรงกดดันเข้ามาต้องการความสนใจเดี๋ยวนั้นเลย
อือหือครับ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจที่หนังสือ The Decision Book เขาชี้ให้เห็นนะคะ ก็คือว่าธรรมชาติคนเราเนี่ยมักจะโดนดึงดูดไปหาสิ่งที่เร่งด่วนได้ง่ายกว่า
จริงครับ รู้สึกเหมือนต้องรีบทำ
ใช่ค่ะ เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนเราได้เคลียร์อะไรบางอย่างเสร็จๆไป แต่กลายเป็นว่าพอเราวิ่งตามแต่เรื่องด่วนๆเราอาจจะละเลยสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ไปเลยก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เราในระยะยาว
ชัดเจนเลยครับ พอเข้าใจหลักการแล้ว มาดูวิธีใช้เมทริกซ์กันดีกว่า มันจะแบ่งงานเป็น 4 ช่องใช่ไหมครับ มีแกนตั้งเป็นความสำคัญ แนวนอนเป็นความเร่งด่วน
ค่ะ
ช่องแรกเลยที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยดี คือช่องสำคัญและเร่งด่วน
อ่า อันนี้เจอประจำค่ะ
ครับ อันนี้ก็คืองานประเภทวิกฤต ปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องแก้เดี๋ยวนี้ หรือ deadline ที่มันมาถึงแล้ว พวกนี้เหมือนไฟไหม้เลย ต้องรีบดับทันที
ใช่เลยค่ะ หนีไม่พ้นจริง
แต่ช่องที่หนังสือ The Decision Book เขาชวนให้เราโฟกัสเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนหัวใจของการวางแผนเลยก็คือช่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน
ๆ อืม ช่องนี้สำคัญมาก
ครับ งานในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่น การวางแผนระยะยาว การสร้างความสัมพันธ์ดีๆ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือแม้แต่การดูแลสุขภาพ การป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดในอนาคต สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จริง ๆ แล้วจะขับเคลื่อนเราไปสู่เป้าหมาย
ถูกต้องเลยค่ะ ช่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนี่แหละค่ะ คือโซนของการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์อย่างแท้จริงเลย หนังสือเน้นย้ำมากว่า ถ้าเราไม่กันเวลาไว้ ไม่จัดสรรเวลาหรือแบบล็อกเวลาในตารางไว้สำหรับงานกลุ่มนี้อย่างจริงจังเลยนะ
ครับ
สุดท้ายแล้วงานพวกนี้มันก็จะถูกผลักไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนในที่สุด
อ๋อ สุดท้ายก็ไปตกช่องแรกอยู่ดี
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะกลับไปติดอยู่ในวงจรเดิมๆ คือการดับไฟ ไม่ได้สร้างสรรค์หรือวางแผนอะไรใหม่ ๆ เลย มีเคล็ดลับหนึ่งที่มักจะแนะนำกันนะคะ คือการนัดหมายกับตัวเองเพื่อทำงานสำคัญเหล่านี้ไปเลย เหมือนกับที่เรานัดประชุมกับคนอื่นนั่นแหละค่ะ
โห นัดหมายกับตัวเองอันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะหลายทีเรามักจะให้ความสำคัญกับนัดคนอื่น หรือ deadline ที่คนอื่นตั้งมากกว่าเสมอเลยเนาะ
จริงค่ะ
แล้วไอ้สิ่งที่สำคัญกับเราจริง ๆ แต่แบบยังไม่ด่วนเท่าไหร่ก็เลื่อนไปเรื่อยๆ พอมองแบบนี้แล้วเออน่าเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ลอง list งานทั้งหมดที่อยู่ในหัวตอนนี้ หรือที่ต้องทำในสัปดาห์นี้ออกมา แล้วลองจัดประเภทดูว่าแต่ละอย่างมันตกอยู่ในช่องไหนของ Matrix น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า จริง ๆ แล้วพลังงานกับเวลาของเราควรจะไปอยู่ตรงไหนกันแน่
มีอีกจุดหนึ่งที่น่าคิดนะคะ คือบางทีเราอาจจะประเมินความเร่งด่วนผิดไปก็ได้ หลายครั้งมันเป็นความเร่งด่วนที่คนอื่นสร้างขึ้นมา หรืออาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของเราเองที่แบบอยากจะรีบๆจัดการให้มันเสร็จๆไป
อ่า จริงด้วยครับ
การฝึกแยกแยะตรงนี้ต้องใช้สติเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องคอยทบทวนเป้าหมายของเราอยู่เสมอ ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ต่อความสำเร็จหรือความสุขในระยะยาวของเรา ไม่ใช่แค่สิ่งที่มันเสียงดังที่สุดในตอนนี้อะค่ะ
ทำให้นึกถึงคำพูดสั้นๆ ที่หนังสือเล่มนี้อ้างอิงไว้เลยครับ มาช้าดีกว่าไม่มา แต่ไม่เคยมาสายย่อมดีกว่า
อืม Better late than never, but never late is better.
ใช่ครับ ซึ่งมันเชื่อมกับการจัดการงานในช่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนได้ดีเลย คือถ้าเราวางแผนเราลงมือทำตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ด่วน
ค่ะ
เราก็จะไม่ต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่สายหรือเกือบจะสายนั่นเอง
สรุปแล้วนะคะ ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของ Eisenhower Matrix เนี่ย คือการเป็นเหมือนกรอบความคิดให้เรา ช่วยให้เราหลุดพ้นจากการเป็นทาสของความเร่งด่วน แล้วหันมาเป็นนายของการจัดลำดับความสำคัญตามเป้าหมายระยะยาวของเราจริง ๆ มันช่วยให้เราใช้เวลาใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดมากขึ้น โฟกัสไปที่การสร้างผลลัพธ์ ไม่ใช่แค่คอยตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มันเข้ามาเรื่อยๆ ไม่หยุดหย่อน
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญก็คือการฝึกฝนตัวเองให้มีสติตลอดเวลาใช่ไหมครับ ในการแยกแยะระหว่างความเร่งด่วนที่อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา กับความสำคัญที่แท้จริง ที่จะพาเราไปสู่จุดที่เราต้องการจริง ๆ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะความเร่งด่วนมันเรียกร้องความสนใจเก่งเหลือเกิน
ใช่ค่ะ เก่งมาก
แต่การฝึกตรงนี้แหละคือทักษะสำคัญของการบริหารจัดการตัวเองเลย
สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะคะว่า ในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับกิจกรรมในช่องไหนของ Matrix มากที่สุด แล้วมีงานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนอะไรบ้าง ที่เราอาจจะผัดวันประกันพรุ่งมาตลอดเลย แล้วลองคิดดูเล่นๆว่า ถ้าเราเริ่มแบ่งเวลาให้งานเหล่านั้นอย่างจริงจัง อะไรจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างในชีวิตของเราค่ะ